ไม่อยากจะเรียกเสวนามันจะเป็นทางการเกินไปในเช้าวันอาทิตย์นะคะ เข้าใจว่าเมื่อคืนทุกท่านก็นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ไปกันแล้วนะคะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วงเสวนาในโอกาสที่ครบรอบการก่อตั้งอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ครบรอบ หกสิบ ปี แล้วก็เป็น สิบเจ็ด ปีมรดกโลกด้วยนะคะ หัวหน้าตะนอยบอกว่ามรดกไทยมรดกโลกนะคะ เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ จั่วหัวข้อใหญ่ของเราเนี่ยเราเมื่อวานนะคะ ในหัวข้อใหญ่เราพูดกันเรื่อง เอ่อเขาใหญ่จะไปทางไหนดีนะคะ เมื่อวานเป็นเรื่องในหัวข้อย่อยว่า Green to Grow ก็ต้องขอบคุณนะคะสื่อมวลชนนะคะ น้องๆที่มา เอ่อตรงใจมากๆ แล้วก็ผอ.เจี๊ยบนะคะ โด่งดังขึ้นหน้าหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วนะคะ จากคำตอบของผอ.เจี๊ยบผู้ประกอบการทุกคนในเขาใหญ่ เมื่อเช้านะคะ ได้รับอ่านไลน์เรียบร้อยว่าความอ่อนไหวของเขาใหญ่ อยู่ที่ประเด็นใดบ้างนะคะ สามประเด็นหลักนะคะ ไปตามอ่านกันได้ไทย พี บี เอส ออนไลน์ แล้วก็เดี๋ยวพี่ๆกลับไปก็จะทำการบ้านกันอย่างหนักหน่วงนะคะ ช่วยกันเขียนนะคะ ในวันนี้ค่ะ หัวข้อที่เราจะชวนคุยกันนะคะ เป็นนักเกี่ยวข้องทางด้านอาหารทั้งสิ้นเลยนะคะ หัวหน้าตาน้อยนี่ดูเหมือนไม่เกี่ยวแต่เกี่ยวนะคะ คือเป็นคนที่ชอบกินอาหารนะคะ ก็ เราตั้งชื่อหัวข้อวันนี้นะคะว่า Good Food for All ค่ะ วันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะคะ จากนายแพทย์วัชระพุ่มประดิษฐ์ ผู้อำนวยการบริษัทคาตาลิสจำกัด แพทย์ผู้เชี่ยวชาญสาขาโรคติดเชื้อ ซึ่งตอนนี้กำลังทำแคมเปญ ไก่ ไร้กรงค่ะ วันนี้เราก็เลยพาไก่ตัวนี้มา เดี๋ยวได้ขอพูดถึงไก่ที่ได้เพิ่งเด็ดหัวไป ไก่ตัวนี้มีความหมายค่ะ ที่นี่มีเรือนจำสีคิ้ว และนี่คือผลงานของนักโทษนะคะ พี่ๆผู้ต้องขังในเรือนจำนะคะ ไปเยี่ยมกันได้ เขาทำร้านกาแฟชื่อ อะไรนะ คัฟ อะไรคอฟ อะไรสักอย่าง เดี๋ยวเดี๋ยวได้หาให้นะคะ ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้พี่ต่ำนิดนึงนะคะ ท่านที่สองนะคะ อันนี้ชื่อน้องหนึ่งนะคะ หรือชื่อจริงชื่อเขมรัตน์อมรวัฒนพงศ์นะคะ Project Manager Investing in Others in Southeast Asia ของ World Animal Protection และเป็นผู้ก่อตั้ง Food for Fighters บริษัท Good Mission ค่ะ หนึ่งค่ะ คนนี้เป็นคนให้ทุนเกี่ยวกับเรื่อง ไก่ไร้กรงนะคะ แล้วก็มีโมเดลที่ success มากในเวียดนามจะมาเล่าให้ฟังและเผลอๆนะคะ ถ้ากรมยังไม่สามารถจ้างผู้พิทักษ์ป่าให้กลับไปเดินป่าที่เป็นลูกจ้างรายวันได้ เราอาจจะมีทางเลือกใหม่ๆนะคะ อุบไว้ก่อนค่ะ หัวหน้าฟังแล้วจะหนาวค่ะนะคะ เพิ่งคิดออกเมื่อกี้นี่เองค่ะ <laughs> ท่านต่อมาค่ะ คุณอาวิโรจน์อรุณพันธ์คุณอาตลอดกาลของเราผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ประธานชมรมผู้ประกอบการร้านอาหารอำเภอปากช่อง ดูแลร้านอาหารในเขาใหญ่ปากช่องนะคะ หนึ่งพันสี่ร้อย ร้านรอเรือนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นลอลิงนี่คุณอาบอกว่าไม่ไหวนะหนูเต้นะคะทำและยังเป็นผู้ก่อตั้งครัวบินหลานะคะ มี second generation ที่อยู่ในกลุ่มยังเขาใหญ่นะคะ น้องเฟิร์สนะคะ ก็คุณอาเนี่ยวันที่ สิบแปด ที่ผ่านมาเพิ่งจัด รวมพลจิตอาสา นะคะ อันนี้สำคัญมาก สอง ปีที่ผ่านมาเราระดมทุนการทำข้าวกล่อง ส่งข้าวส่งน้ำ support ศูนย์ฉีดวัคซีนและ ซี ไอ ให้กับอำเภอปากช่องเรานะคะ ถ้ารวม จี ดี พี แล้วนับ สิบ ล้านบาท ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะ และก็ยังใช้ผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นและอุบไว้ก่อนเช่นกันค่ะ ท่านสุดท้ายค่ะ พี่นรินทร์นะคะ ปราณีกิจ ประธานสมาพันธ์เกษตรกรรมยั่งยืนจังหวัดนครราชสีมา คนนี้ค่ะคือเจ้าพ่อ เอส ดี จี พี จี เอส นะคะ พูดง่ายๆคือตะลุยบุกไปทุกที่เพื่อตรวจแปลงช่วยเกษตรอินทรีย์ ถามว่าทำไม อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเต้จะค่อยไปโยนเป็นคำถามว่าทำไมต้องช่วยกันตรวจแปลงเองนะคะ แล้วมันช่วยเกษตรกรลดค่าใช้จ่ายอย่างไรนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะให้พี่นรินทร์เล่าให้ฟังค่ะ ส่วนท่านที่อยู่ข้างๆขวามือของเต้นะคะ ซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ ผู้ชวนคุยก็ยังไม่ได้แนะนำตัวเองเลย แต่ว่า ท่านนี้ไม่ต้องแนะนำแล้วนะคะ เพราะว่าสปอตไลท์ส่องตลอดเวลาหัวหน้าอุทยานที่ฮอตที่สุดในโลกขณะนี้นะคะ หัวหน้าอดิศักดิ์ค่ะ ค่ะ หรือหัวหน้าเราก็เรียกกันเล่นๆนะคะ ชื่อเล่นหัวหน้าตะนอยนะคะ ก็จะมาชวนคุยว่าเออความมั่นคงทางด้านอาหารเนี่ยมันเกี่ยวพันกันอย่างไรกับอุทยานนะคะ มีแง่มุมที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะเรื่องการไม่ใช้สารเคมี นะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ได้อานิสงส์จาก หนึ่งจุดสอง ล้านไร่นี่แหละค่ะนะคะ ก็ส่วนตัวเต้เองนะคะเอ่อเป็นนายกสมาคมการท่องเที่ยวเขาใหญ่พันชนะวัฒนเสถียรผู้ก่อตั้งร้านอาหารเป็นลาว และผู้ก่อตั้ง Good Mission เครือข่ายนะคะเอ่อเอ่อเดี๋ยวก่อนโครงการ Food for Fighter ซึ่งสนับสนุนโดย United Nations Development Programs หรือ ยู เอ็น ดี พี ค่ะ ก็ต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นทางการอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาชวนคุยกันก่อน เอาชวนคุณอาวิโรจน์ก่อน